เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไขคอมมูนห่งตอกับปะชาชนอยู่ที่บ้านดอนตะลาดเมืองจำปาศักดิ์แขวงจำปาศักดิ์ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีคนที่โพสต์คลิปวิดีโอลงใน Facebook เหตุให้คนนั้นไปกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ในทางที่บ่ทึกต้องโดยทีบ่บ่ทันหูเทึงกกปล่ยสาเหตุว่าคามจริงนั้นเป็นอย่างไรกันเทเนาะซึ่งในมื้อนี้ทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือคณะฮับิซอบตารพญาโควิด -19 เเมืองจำปาศักดิ์ได้มีการออกมาซีเจง เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรายละเอียดไปติดตามหับสมเพี่อนารรทานที่นับถือและหักแพงทั้งหลายข้าพเจ้าพันโทคขคำแรงวงคำสอนคณะหับพิสอบต้านโควิด19เมืองจําปรสักขอสี่แจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่จุดกวดกาต้านโควิด19บ้าบ้ายนใหญ่รอตลาดเมืองจําปรสัก ในคร้งวันที่14พฤษภาคม2011ส่งงีายล่ละเอียดลังนี้ยิงตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีสวับเลขที่10หาหนอย,ย่อลงวันที่1เมษายน2011ว่าล่วยการเพิ่มทวีมาตรการสกัดกันควบคุมและเตรียมพร้อมหอบล่างเพื่อต่านโวยสิเก9 เองตามคำสั่งเลขที่ศูนย์หาจคจสลงวันที่ลงวันที่หกพฤษภาสองพันสิบเอ็ดวาร่วยการเพิ่มสวีมาตรการสกัดกั้นควบคุมและแก้ไขาการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด --19 ในระยะวันที่เจ็ดหาวันที่สิบพฤษภาสองพ 2000, ันสิบเอ็ดของเจ้าแข็งเจ้าประสาทในครั้งวันที่สิบสี่พฤษภาของวันที่ร้าเอ็ด เวลาสิบแ็ดสิบหกโมงไล่เมฆท่าวข้งไพ่เอืออาลีตุยอายุสาสิบเจ็ดปีอยู่บ้านท่ารบเมืองจำปาสสัดแขวงจำปาสสัดขี่รถจักรยานหอกินสิ่งชีแดงบ่มีป้ายทะเบียนพ้อถือผ้าย่าวหนึ่งรวงบ่มีผ้าอัดปากลัง มาอาวาดอยู่จุดกวดกาโควิด -19 คุ้คุมแสนสุกบานใหญ่รอนตลาดเมื่อจกปาศักดิ์เสิงแมนจุดตั้งอยู่หน้าห้องเฮียนมอสอหรอนตลาดลรยไล่คีรถจักรพาเสื้อกันท่าจุดทางจุดกวดการะยะไปประมาณสี่เมตรแล้วกลับขึ้นเอาผ้ามาฟัน่นเสตโของเจ้านาทีจำนวนสามบาท ดังนั้นผูกเกีียวกว็ไล่ขี่รถจักมุ่งหนา้าเมื่อทางบ้างทางครบหอดเวลา1 1เอส16โมง10หานาทีผูกเกีียว,วไปหอดจุดกวดกาตานโควิด19เป็นจุดปัดแถบุลภูมิของเมืองและไล่ขี่รถพาเสื้อกันจุดกวดกาเอาผ้าฟัน้นรถตนเองใส่ทาที่ว้อยวว้กับเจ้าหน้าที่ ที่เฮ็ดนาทีกวดก้าอยู่จุดหลังกก่าวจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้กักตัวผู้เกี่ยวพร้อมดำเนินการสืบสวนสอบสวนผ่านการสืบสวนสอบสวนผู้เกี่ยวได้รับสบารภาพในค่ัวันที่14บสีพฤษภาสองพันเเวลาประมาณเก่าโมงเท่าค้ำไพเอืออารีไล่ออกจากเคลื่อนบ้านทั้งคบโดยขับขี่รถจักมุ่งนา มาบ้านใหญ่รอนตลาดผูเกีียวไล่ไปพบหมูซื้อเท้าไพ่ามานี่และไหลเอาเงินให้เท้าไพ่ามานีจจำนวนส้าพันกีบเพื่อไปซื้อยาบา้าจำนวนสองเมตรมาเสียทวมกันภายหลังเสียยาแล้วผูเกียวไลลมหาพอกุลอยู่คุมโคอิลนบ้านรอนตลาดเซิงเป็น้างตีพาพร้อมทั้งของเงินพกุลจำนวนสิบพันกีบ จากนั้นพกุลจึงไล่บอกเท่าขับไว่าถ่าอย่างไรเงินเพิ่มแมนห้เอาผ้าไปทรงไหานา่งวันไส้อยู่คุมน้องลอตละแต่เมื่อไปพบพบ,พบนา่งวันไส้แล้วผูกเกี่ยวจึงไล่ขี่รถมาเฮื่อนพอบุรีอยู่คุมน้องขีเด็กบ้านลอตลาผูกเกี้ยวไล่ลืมเหล่าจำานวนหนึงแก้วเอ็มลอยและนึ่งจอก แล้วขอเงินพอบรีจจำนวนเศร้าพันกีบจากนั้นผูนกเก,กีียวเลยขี่รถเมื่อทางที่ไตคุมโคอ,อิโลนไล่แวะใสน่นํำมันภายหลังใสน่นํำมันรถแล้วน้ำมันย่อยย้อนกระบิวลรถไม่ปัญหาผูกเกีียวจึงไล่ขี่รถพร้อมทั้งเอาผ้าฟันหัวรถห้องโว้ยวายไปตามทางหออจุดปวดกาคุมแสนสุข บ้านรอนตลาดบ้านใหญ่รอนตลาดนาห้องเฮียนมอซอนรอนตลาดผู้เกีียวเลยพาจุดกวดกา่กายไปประมาณสีเมตรใส่ผ้าฟันรถพร้อมทั้งหอง้องโวยว่ายแล้วขี่รถกลับขึ้นพร้อมทั้งฟันโตบอลเฮ็ดวียบของเจ้าหน้าที่สามบาทในเวลานั้นแมนบอสมาดสกัดไหลผู้เกีียวมุ่งหน้ามาหอดจุดกวดกาวัดแทกอุลหภูมิของเมือง ผู้เกี่ยวขี่รถพาจุดกวดกา,าพร้อมทั้งเอาผ้าฟันรถขี่กายไปไล่ประมาณหนึ่งและยาหนึ่งผู้เกี้ยวก็กลับขึ้นมาจุดกวดกา,าอีกจากนั้นจัลทีจึงได้สกัดกันญาติเอาผ้าออกจากมือและให้ผููเกี้ยวมอดจากรถแต่ผู้เกี่ยวมอดโลยให้เหตุผลว่ามอดไหล จากนั้นเจ้าหน้าที่ปกสกลุมจึงลึงสายไฟหัวเทียนรถออกเฮ็ดให้รถมอดแล้วใส่มือตบหัวหนึ่งบาทพร้อมทั้งว่าว่าเป็นยังสีมอดบไร้โลยผัวกเกี่ยวทั้งสองคนแมนหูจักกันดีหลังจากนั้นเท่ากังไพจึงได้โ่วยไหวขึ้นอีก พร้อมทั้งเอากระปั้นทุบรถจักตัวเองสะนั้นเจ้าหน้าทีพวกเขาจึงไล่สกัดกั้นคุ้มตัวและกักตัวผู้เกี่ยวนอกจากนั้นผู้เกี่ยวย่งไล่หับสารภาพเพิ่ม,เต,มเติมอีกว่าผู้เกี่ยวไล่เศษยาเสตติสยาบ้านับแต่ปี2010เป็นต้นมาและลืมเหล่าเป็นประจำ ผ่านการกวดกร้าหน้าปัสสาวะแมนมีสีหมวงต่อกับการกระทําพิษของเท่าคัมภีรเอืออรีเจ้าหน้าที่กําลังสืบสวนสอบสวนประกอบข้อมูลและหลักฐานส่วนปกสกลุ่มแะไหล่คนขั่วนําเสนอขันเทิงเพื่อพิจารณาหน้าไน,นขันต่อไปท่ายนี้ข้าพเจ้าขอเหยียบห้องมายังทั่วสังคมจงมีสติ ในการบริโภคข้าวเพื่อหลีกเลี่ยงการบริโภคข้าวทีบอมีมล่วา้จริงที่เป็นการปนเปวนเหตุให้สังคมบอมีข่วมสงบบอมีข่วมเป็นระเบียบเรียบร้อยขอ,อกอดใจและนั้นก็เป็นการสีแจงของพักส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมโดยมีผู้ทีโพสต อยู่ใน a c e b o o k เนาะโพสคลิปวิดีโอเพียงบางส่วนทนันลงใน Facebook ซึ่งข้อมูลความจริงแล้วเป็นยดงไนั้นทางพักคสวนที่เกี่ยวข้องก็ได้แถลงไปแล้วเนาะและตอกับคลิปที่โพ์ลงนานได้เหตุให้มีบุคคลที่กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ต่างๆนานาซึ่งสร้างความเสียหายแก่เจ้าหน้าที่ในกำลักำลังปองกันความสงบและตอกับเหตุการณ์ดังกล่าวขอให้ทานที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์หยุดกดไลค์หยุดกดแชร์และหยุดคอมเมนต์รวมไปถึงหยุด การเหตุคลิปวิดีโอลองเห็นแบบเจ้าหน้าที่เพราะว่าการที่ทานกดไลค์กดเสข้อมูลที่บ่เป็นความจริงนั้นแมนพิดต่อระเบียบกฎหมาย้งหมดนั้นเป็นการรายงานข่าวพักเทียงโปงกันความสงบขอบใจทุกท่านที่เกียรติติดตามหับสมพบกันใหม่ในมืออื่นสหรัลโมนีมอมนมณีพุาพป,ปัญญาพร้อมด้วยทีมงานตองข้อกล่าวคำว่าสบายดี